สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกระต่าย พรรณนิภาโพสต์แล้วครั้งแรกหลังตั้งโต๊ะแถลงข่าวฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดปกป้องแฟนเพลง เมื่อวานนี้เป็นกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเมื่อกระต่าย พรรณนิภาและไพบูลย์แสงเดือนกระต่าย พรรณนิภาไพบูลย์แสงเดือนและทนายความส่วนตัวได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวและหนึ่งในนั้นก็ได้พูดถึงประเด็นฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดหลังเธอนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบและล่าสุดกระต่าย พรรณนิภาได้โพสต์แล้วครั้งแรกหลังตั้งโต๊ะแถลงข่าวฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดปกป้องแฟนเพลงโดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยให้กำลังใจพวกเรานะคะถ้าไม่มีพี่ๆ เอฟ ซี คอยสนับสนุนให้กำลังใจกระต่ายกระต่ายก็จะไม่มีวันนี้กระต่ายรักพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะวันนี้หนูจึงขอออกมาปกป้องพี่ๆ เอฟ ซี ของหนูทุกคนค่ะขอบพระคุณจากใจจริงนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ